เอาละครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม SCUM นะครับ เอ่อ เกม SCUM ตอนนี้ frame rate อยู่ที่ ร้อยสิบ กว่านะครับ เออ ร้อยยี่สิบ นะครับ อยู่ที่สนามบินนะ ตอนนี้สนามบินของเมืองของเกม SCUM นะครับ ก็มาดูครับว่าผมตั้งค่าอะไร นี่นะ Epic หมดเลยนะครับ Epic หมดเลย High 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 Epic On ทุกอย่างคือสุดหมดเลยครับ frame rate ร้อยยี่สิบ กว่านะครับ อืม frame rate ร้อยยี่สิบ กว่าครับ นี่ครับ ลื่นมาก จอของผมเป็น ร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ นี่ครับ จะลื่นมากเลย นี่ โอ้โห ตอนนี้ ซี พี ยู ของผมจะร้อนนะครับ เพราะว่า เอ่อ เพราะว่าชุดน้ำมันดันไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะเปลี่ยนเป็นชุดน้ำสามตอนนะครับ เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวจะมีรีวิวนะครับ ตอนนี้เป็น ชุดน้ำตอนเดียวอยู่นะครับ <laughs> ร้อยองศาร้อนมากครับ โอเค แต่การ์ดจอนะครับ มันอยู่ที่ แปดสิบสาม องศา ผมเห็นเต็มที่ไม่เกิน แปดสิบ แปดสิบห้า นะครับ ก็ถือว่ากำลังโอเคนะครับ ปกติ ถือว่าปกติมากนะครับ ลูกหมด <laughs> อ่ะลองเปลี่ยนแม็กยิงนะครับ ไม่มีกระตุกครับ ลื่นมาก เห็นไหมครับ โอ้โห โคตรลื่นเลย นี่ครับ ลื่นมาก อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวไปลองเกมอื่นกันดูดีกว่าครับ ไป เอาละครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ใน Battlefield ห้า นะครับ ก็มาลองดูนะครับว่า frame rate เท่าไหร่ frame rate อยู่ขวาบนนะครับ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสี่ นะครับ ก็ลื่นปกตินะครับ นี่ โอ้โห แล้วดูกราฟิกครับ สวยมาก โอ้โห ยังสวยนะครับ เอ่อ อืม ดูครับ แล้วก็ผมปรับทุกอย่างสุดหมดเลยนะครับ นี่ มาดูนะ ไอตัวนี้เป็นความละเอียดของภาพนะครับ ผมปรับ สองร้อย เลยนะ เออ ความละเอียดของภาพผมปรับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือชัดมากนะครับ ถ้าเราปรับเหลือร้อยหนึ่งเออความละเอียดมันก็จะ drop ลงนะครับ แล้วก็ frame rate ผมเอาเปิดสุดนะครับ สองร้อย frame rate อ่า ตัวอื่นเปิด on on หมดเลย อันนี้ก็ ultra หมดเลยนะครับ นี่ ultra หมดเลยนะครับ ถ้าตัวนี้ผมปรับลดลงอ่ะ frame rate ผมจะดีดขึ้นนะ อ่าไม่เชื่อเดี๋ยว ผมปรับสักร้อยยี่สิบนะ แค่ร้อยยี่สิบเอง อ่ะ ดูนะครับ นี่ frame rate ผมดีดเป็นร้อยสามสิบกว่านะ เห็นป่ะร้อยสี่สิบสอง ร้อยสี่สิบสี่นะครับ นี่ อ่า แล้วมันปรับใหม่นะครับ ไปตรงนั้น อืม นี่ครับ ปรับเป็นสองร้อยอ่ะ ลองเล่นดูนะครับ ว่ามันจะไหวไหม เจ็ดสิบกว่า เจ็ดสิบห้านะครับ นี่ครับ การวิ่ง อืม นี่ครับโอ้โหดูภาพครับสวยมาก ไอ้นี่พวกเรานี่หว่าโธ่ โอ้โหกราฟิกสุดยอดครับ อืมโอ้ย ใครปาระเบิดมาหน้ากูเนี่ย ยิงครับเออ frame rate frame rate ยังไม่ต่ำกว่าหกสิบนะตอนนี้ถือว่ายังเล่นได้นะครับ แต่ว่าเอ่อ ซี พี ยู ล่อไปร้อยองศาแล้วครับการ์ดจอเราอยู่แปดสิบหกนะเอา frame rate drop นิดหน่อยครับต่ำกว่าหกสิบคือมันเริ่มกระตุกแล้วนะครับก็จะลองปรับไอ้ไอ้ตัวความละเอียดของภาพนะครับเป็น ที่เอ่อร้อยร้อยห้าสิบก็พอนะครับเออร้อยห้าสิบ นี่ครับเอ่อเอา frame rate จะดีดขึ้นมาร้อยหนึ่งแล้วนะโอ้ยโอเคกำลังลื่นครับอันนี้จะไม่มีกระตุกแน่ครับเพราะว่า เราปรับความละเอียดแค่ร้อยห้าสิบนะครับก็จะโอเคนะเล่น smooth ดีนะครับสำหรับเกม Battlefield ห้า นะ โอเคครับอ่ะจบกันไปแค่นี้ก่อน Battlefield ห้า เดี๋ยวไปลองเกมอื่นกันต่อโอเคไป เอาล่ะตอนนี้ก็มาอยู่กับเกม Far Cry หก แล้วนะครับก็มาดู frame rate กัน frame rate อยู่ที่เจ็ดสิบสองนะครับเอ่ออุณหภูมิการ์ดจอตอนนี้เพิ่งเปิดนะครับผมเพิ่งเปิดใหม่มันเจ็ดสิบสองเองนะเดี๋ยวว่าเล่นไปเรื่อยๆมันน่าจะขึ้นนะครับตอนนี้ ซี พี ยู อยู่แปดสิบสาม แปดสิบสี่นะครับอ่ะมาดูการตั้งค่ากันนะครับ เออสำหรับเกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะครับเออก็จะงงๆหน่อยเป็นภาษาไทยนะเอออันนี้น่าจะเป็นเออเฮิร์ตนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตแล้วก็ เป็นจอ ทู เค นะครับ แล้วก็อ่ามาดูคุณภาพกราฟิกก็จะเป็นเปิด ultra หมดเลยนะครับนี่ เปิดทุกอย่างเปิดสุดหมดครับทุกอย่างเต็มเปิดนะครับอืมประมาณนี้นะครับเต็มหมดเลยอ่ะ อ่ะนี่นะครับผมก็เปิดมาสักพักแล้วตอนนี้อุณหภูมิ ซี พี ยู ก็อยู่ที่ เก้าสิบหก เก้าสิบห้า แล้วนะครับแล้วก็เอ่อความร้อนสะสมขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะลองดูกันนะครับว่าเมื่อเปลี่ยนเป็นชุดน้ำสามตอนเนี่ยมันจะเย็นลงไหมโอเคนะครับตอนนี้ก็นี่นะครับเป็น กราฟิกแบบสุดๆนะครับนี่โอ้ โคตรสวยบอกเลยนะครับนี่เกม Far Cry หกนี่ครับดูแสงอาทิตย์นะครับโอ้โหส่องแสบตามากทำโคตรเหมือนครับนี่ก็การขยับโคตรลื่นนะครับตอนนี้ ซี พี ยู วิ่งร้อยองศาแล้วนะครับโอเค เฮ้ยนกยิงแหว่ง โอ้โหกูกากขนาดนั้นเลย ลูกหมด <laughs> กูโคตรกากยิงยิงเล่นไปก่อนเออเลยยิงไม่ทันอ่ะทีนี้เดี๋ยวไปลองเกมสุดท้ายนะครับเกม Call of Duty Modern Warfare นะครับโอเคไป เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Call of Duty Modern Warfare ภาคหนึ่งแล้วนะครับโอเค ก็เป็นการรีจักรวาลใหม่ของ Modern Warfare จากภาคสี่นะครับอ่าดูกราฟิกนะครับ กราฟิก นี่เลยอันนี้ผมเปิดหมดแล้วนะครับอ่าแล้วก็มาดู Quality Quality อันนี้ไอตัวความละเอียดของภาพเกมนี้ผมเอาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบพอเพราะว่าลองปรับสองร้อยแล้ว frame rate ต่ำกว่าห้าสิบมันเล่นไม่สนุกนะครับอ่ะที่เหลือก็เป็น high หมดเลยนะครับ โอเค ก็อ่ะไปลองดู frame rate กันครับ นี่ frame rate เจ็ดสิบกว่านะครับ อืมความลื่นอ่ะลื่นมากครับ เอ้ยกดที่กดที่เอ้าไม่ทันแล้วมันไปแล้ว นี่นะครับ frame rate แปดสิบนะครับ ยิงครับปุบให้ ตุงยิงอ่าโอ้ frame rate แปดสิบนะครับ อืม อืมไหน อาร์ พี จี ยิงใส่มันซิ เอาไม่ยิงอ่ะ หมดแล้วเหรอ อืมตายไปซะ frame rate เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ยังไม่ต่ำกว่าหกสิบนะครับเอ้ยใครยิงลบกันลบกัน อืม ไม่มี ไป ซี พี ยู วิ่งร้อยองศาอีกแล้วนะครับเนี่ย ใครยิงนักหนาเนี่ย เฮ้ย ไอ้นี่มาเฮลิคอปเตอร์ยิงก่อน ปูมเรียบร้อยเฮลิคอปเตอร์ร่วงไปแล้ว อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมนี้ โอเคนะครับก็ การทดลองก็จบประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสำหรับเกม Call of Duty Modern Warfare สอง เนี่ย เดี๋ยวผมจะต้องรอมันลดราคาก่อนนะครับ ตอนนี้มันราคาแรงเกินไป สองพันสามร้อย นะครับ เดี๋ยวรอมันลดราคา เดี๋ยวผมค่อยซื้อมาเล่นแล้วทดลองนะครับ ว่ามันจะกินสเปคแค่ไหนนะครับสำหรับภาคหนึ่งมันก็เราปรับประมาณนี้มัน frame rate ก็ยังโอเคอยู่นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวการ์ดจอ สามศูนย์แปดศูนย์ นะครับของยี่ห้อ iGAME นะครับ หรือเรียกอีกอย่างว่า iGAME นะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ และถ้าใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเมื่อผมลงคลิปใหม่ๆ มันจะได้แจ้งเตือนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ